บัดแน่มึงสิรับกันเลยกับสีเฮือนนะ
บ่ยากทาสี
อันนี้อ่ะเอาแน่มารถแต่ทางพอ คือกันเลยนะคือกันกับทาเลย ให้กัวไก่เจ้าเนาะสตาร์เนาะ
ดู
มากินมาอยู่นี่กูมือได้
มามันได้กินมันมา
เออ
มาตาเอาลงนี่บ่
โถเนาะพี่น้องเนาะ บางแน่ว่าเวียด หลังกระท่อมรถจนปิว บางแน่กระท่อมรถขาดมุ่นเบิด โพดโพพี่น้องเอ้ยมื้อนี้นะลม พายุเข้าเมื่อวานนี่ก็ซ้ำหนึงมื้อนี้นี่ถือว่า แห้งเติบพี่น้องเนาะ ถ้าว่า เทียบใส่มวยกับอันดับมวยปั้มนะพี่น้องเอ้ยมื้อนี้ฮะ โธ่ว่ะ หดแล้วหดอีกหน้าบ้านชาวต้าเพิ่นก็ได้ คนลุกกุกกัวถึงจังหวะลมบ่มาชื่อได้นี่ ย่านแต่สั่งกะสีเห็นว่ากระท่อมน้อยอันตะนุ่มนี้สิไปจักหน่อยนี่ หัวกะยุ่งยองเบิดเนาะพี่น้องเนาะ คนหัวยองแต่เก้าบาทนี่ยังยุ่งเขาเติม เอาจังใดก็ ขอกราบทักทายสบายดีเนาะกับพ่อแม่พี่น้อง FC กันเบิดสุขุสุคนพี่น้องบ่ว่าอยู่ทางฝั่งลาวฝั่งไทยหรือว่าทางต่างประเทศนำนะพี่น้องจังใดก็ยินดีต้อนรับเนาะเข้าสู่ช่องของบ่าวต้าบ้านเฮาคือเก่าพี่น้องเอ้ยเนาะจังใดก็เข้ามาเบิ่งมาชมช่วยกดไลค์กดแชร์เป็นกำลังแรงใจทางบ่าวต้าในเด้อพี่น้องเด้อเนาะพอมีกำลังใจคลิปต่อไปพี่น้องเอ้ย เมื่อวานนี้เนาะพี่น้องเนาะ ก็ ถือว่าโอ้เนาะตกใจบ่าวต้าเองก็ได้มีทาง จังใดเนาะทางอันนี้ YouTube เพิ่นนี่แหละส่ง จีเมลมาพี่น้องเนาะว่าบ่าวต้าละเมิดกฎว่าซั่นเนาะหรือว่าจังใด คลิปเนาะติดแดงหรือว่า ติดลิขสิทธิ์ ของเขาเจ้าพี่น้องเลยเนาะที่ว่า อินโทรเพลงเนาะใส่เวลาเดินทางหรือว่าเข้าไปบ้านนั้นบ้านนี้แต่ก่อนนะมักใส่เสียงพิณเนาะเสียงพิณหรือว่าอินโทร เพราะว่าปีที่แล้วนี่เพิ่นสงสัยเพิ่นยังบ่ได้จดลิขสิทธิ์พี่น้องเนาะมันบ่มี แสดงลิขสิทธิ์ขึ้นมา แต่ว่าปีนี้มีเนาะอู้ยติดไปตั้งเท่าไรคลิปแล้วบ่ตาน่ะเนาะนำลบ ออกนำพี่น้องตัดออกนำจักสิโดนจักคลิปแหละ แต่ว่าที่แน่ๆนี่ 7-8 คลิปแหละพี่น้องเอ้ยไล่กันมาทุกๆคลิปที่ว่ามีอินโทรเพลงนั่นเนาะ ติดเบิดเลยพี่น้องติดแดงติดเหลืองกว่าติดแดงเดี๋ยวนี้ป้าว่า จังไดเด้ ถ้าไปติดลิขสิทธิ์ เสียงดนตรีขึ้นหน้าคลิปนะพอแห้งพี่น้องทุกคลิปเลยแต่ว่าโอ้ย แต่ก็ เป็นกำลังแห่งใจให้เด้อพี่น้องเด้อเนาะสิง้อแล้วบ่ตาเป็นนั่นนี่ว่า พี่น้องเนาะ ลมนะ วุ่นวุ่นบุหมอกก้อนโตนโตน พัดไปน้ำเลยก็มีพี่น้องเนาะ เบิ่งท้องฟ้าครึมๆอยู่นะแต่ฝนตกอยู่ <laughs> จังไดมื้อนี้ แต่แล้วอยู่บ่เทคาน
ยังแต่ด้านนี้แหละบาน
ลำบากเพิ่นกันเนาะไม่มีบ่ครบพี่น้องเนาะ
ครบเลย
ไม่มีบ่ครบเพราะว่าอุปกรณ์ บ่ครบเพราะว่าไม้นี่ก็
เก่าเพิ่น
แม่น ไม้นี่บ่ได้ซื้อเพิ่มจักเส้นจักอันเลยเด้อ พี่น้องเนาะ ไม้แบบเก่าแล้วก็ไม้เส้นไม้หยังก็ตามแต่เนาะบ่ได้ซื้อ มาแบบเก่าๆเลยเนาะทางสร้างเพิ่นก็จูนเอาคือเห็นแหละพี่น้องเนาะ ตาบจูนเอาเพราะว่าที่ว่าจังใดพี่น้องเอ้ย ทำสิซื้อก็ มันบ่ทันแล้วมื้อนี้นะ ทำสิซื้อก็บ่ทันมื้อนี้เลยตาบไปจูนเอาก่อนซะเนาะ เพราะว่าตัวนี้นั่น มันได้เสริมได้พี่น้องเนาะมันได้เสริมออกมาจากหน้าบล็อกนี่ให้มันกว้างๆจักหน่อยให้เป็นหน้า15บ่เนี่ย หรือว่าหน้า12บ่
ตรงนาชิปนะ
หน้า10บ่แท่งก็
ตัวแล้วน่ะ
นาชิป
หน้า10เพื่อเฮาสาบเหมาะกับประมาณหน้า13เนาะ หน้า13หน้า12แต่งเด้พี่น้องเนาะแต่ง
แต่งบัวแต่งคิ้วกันเนาะ
ก็เลยยากแน่คือจังซี่ได้นี่เทคานปึ๊บแล้วนี่ มื้ออื่นผมสิได้แกะบัดนี่จังสิได้เฮ็ดต่ออีก
เออว่านาชิป
คือแล้วโอ้โปดเป็ดไปมีแต่ว่าโอ้ไปแล้วไล่คัดไล่เจียให้มันเพียงกันอีกบ่เป็นง่ายเนาะ ก่อนมาพอพี่น้องเนาะมื้อเช้านี่ก็ซื้อมาเพิ่มอีก2ก้อนพี่น้องเอ้ยเนาะ
ผู้มันเละเลยสนับ
เดี๋ยวสิบอกแม่เพิ่นเพิ่มเติมน้ำอยู่พี่น้องเนาะนั่นนี่แหละ เฮาไล่นี่ซ้ำนึงพี่น้องเอ้ยบัดมาซื้อตัวจริงบัดมาเฮ็ดตัวจริงแล้วนี่มันก็อีกซ้ำนึง ป้าบ่กลัวสิได้เนาะมันบ่แม่นง่ายได้พี่น้อง เพราะว่า
บ่ตาว่าคุณว่างานบ่หลายนะคุณว่า
เกือบ จักหลายบ่หลายเอาไปมาจักว่าเบิดเดือนจักเอาไปมานี่
<laughs> แต่งานบ่หลาย
แล้วอีก3 4 5 มื้อก็แล้ว
เบิดเดือนเลยนะเบิดเดือนนี่พอดี วันนี้กับวันที่เท่าไหร่23บ่ ที่23ที่หนึ่งนี่ก็ขึ้นเฮือน สาวพลเนาะแต่ก็มีงานแต่งอีกได้พี่น้องเนาะ จะไปทางใดดีก่อนนี่วะ แต่ว่าสิ มีหลายงานอยู่นะมื้อวันที่หนึ่งนี่ ขายไก่ใช้ซองคือเพิ่นว่าบ่เนาะเนาะ
ไก่ท่านได้มาเลี้ยงบาด
ไก่กับท่านมันมาเลี้ยงนะ ขายไก่ก็ได้ ระวังเด้อสตาร์เด้อสังกะสีตัวนี้เห็นบ่ เห็นบ่กระท่อมแล้วยังมุนบ่แหละหลังคามนะ นี่ เพิ่งเบลงเบลงเบลงอยู่เนาะ
เออสิก่อนมากเลย
เอา สบายดีเนาะ โอ้ย
สบายดี
อันทับเต็งมาโลด
โดย
มันเลิกผู้ใดใจสิห้องกำลังว้ายว้ายผู้ใดไล่คุบสวนอ้อยผู้ใด แสดงว่าปูนเฮานี่พออยู่ว่าปูนแดงนี่ พอดีเนาะ
โอ้ปูนเขียวเงาเลย โอ้แต่นี่มันก็เรือแล้วคาน
นั่งทานเนี่ยคือเรา เขาไหล
คานนี่หกลูก
เดี๋ยวจะได้ แล้วอะไรแล้วนะมื้ออื่นนี่สิได้แกะแบบกับเฮ็ดตัวนี้มื้ออื่นนี่ นี่
เป็นสิ่ง
แกะ
ที่แรกว่าบ่ได้คือเก่าอีก
ฮะ
เฮ้ยบ่ได้คือเก่าอีก
อันนั้นว่าเทได้แล้วก็ต้องทาเพิ่นแห้งได้บัดนี้ ทาเพิ่นแห้ง
หาคือเก่า
แล้วก็ช่างก็ต้องมานิ่นเฮ็ดตัวนี้บัดนี้
มาแต่งตัวนี้
มาแต่งตัวนี้ทาบัดนี้ เทคันนี่ไว้แล้วก็มาแต่งตัวนี้ทา แต่งแล้วก็แม่น คัด ฉีดน้ำล่างแล้วบาดนี่คัดงามๆทาสี จบแต่ว่าสีกันยังไม่ได้ไปถามให้แม่เพิ่นครับ เป็น คือว่าทางน้อยนะคือว่าประมาณ ทางละพันปลายนี่แหละ แพงเติบอยู่นะ มันแน่มึงที่รับกันเลยกับสีเฮือนนะ
คนยากทาสี
อันนี้อ่ะเอาแน่มารถแต่ทางผม คือกันเลยนะคือกันกับพาเลย ให้กว่าไก่เจ้าเนาะสตาร์เนาะ
ดู
มากินมาอยู่นี่คู่มือคู่มือเลย
มามันได้กินมันมา
ไก่แม่น้องโมบ่
โดย
มันหูคือกันกับหมาแล้วหมานี่ก็มาอยู่มาสิ
มาไป
จนมาเห่าได้มาครั้งแรกก็บ่ได้เห่าหมาแล้วหู้ขนาด
ไปหาเลย
ร้อยมันบ่ไป
ครับน้ำ
ชิ้นแล้วๆครับ
จังลงง่ายบ่
ตัวนี้มันเต็มเลย
พี่วะ
ตัวนี้มันเอาตัวนี้
เบิ่งแน่เนาะพี่น้องเนาะเพิ่นจูนใช่นะ กำเด้อ เพราะว่าไม้แบบมันดุ้งมันหยังนำแน่แล้วเพราะว่า ใช้งานตั้งแต่ เฮ็ดเฮือนพุ่น แล้วก็ถิ่มช่วงป้าไว้ก็โดนเติบพี่น้องเนาะมันถือปุ๋ยถึงหยังมันดุ้งนำแน่แล้วก็ แบบเฮาก็สิเฮ็ดให้มันคดมันหยังแน่เด้อเนาะเพราะว่า มันก็สิให้งามซื่อเปี้ยคือซื้อมาใหม่ๆ ก็เป็นไปบ่ได้พี่น้องเนาะมันก็สิอยากคดแน่ เพราะว่าไม้ก็ถ้าจะไปซื้อก็แผ่นหนึ่ง บ่แม่นแผ่นหนึ่ง60พุ่นบ่ ไม้แบบนี้
ตามราคาไม้อีกได้
ไม้ตัวคักนี่ก็แพงอีกดิ
90
โห แต่ก็ไล่ต่ำมาลิ60นี่เนาะต้องเป็นไม้อ่อนๆดุ้งดิ้งนะเบิ่ง
แม่
จะว่าไม้อันคักนี่ก็90แสนพี่น้องเนาะ ว่าพยายามเฮ็ดให้มันแบบ ใส่อันตัวเก่าให้มันเป็นประโยชน์หลายๆเลยได้นี่เพราะว่า ถ้าป้าก็สิป้าไปชื่อนะก่อนนี่ เบิดตัวนี้เฮ็ดก็คือสิดอกทิ่มชื่อแล้วบัด พอแล้วก็แก้แบบนี้แล้วสิแก้เมื่อไว้เฮือนก่อน มาเซา มาเซาไว้บัดเทเฮือน ว่าเพื่อจะได้เฮ็ดเฮือนนี่ ยันนั้น <laughs> ยันดอกก่อน <laughs> แต่ว่าอันทางอันแม่นั่นเราว่ามียังคู่เสียอยู่บ้านหนองปักซองได้มื้อนี้ มันก็เลยล้มแล้วว่าแม่นบ่ว่า เราว่าก่อนสิล้มน่ะมีอันยังคู่เพิ่นเสียว่าซั่น
ไปทางไหนเดี๋ยวเสีย
ว่า
เห็นเลยบ่
เวน ไฟฟ้าดับสมมุติสตาร์ทเท่านี้ ยังบ่แม่นแล้ววันนี้วันอาทิตย์เนาะ วันนี้วันอาทิตย์ ของเจ้าบ่เฮ็ดเร็วๆมันจังงั้นไหลลวดลงรถ เดี๋ยวยำย่วยบ่
ใช้น้ำไปด้วย ใ
ใจอย่างเดียวแล้วเนาะไหลลวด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 ลงรถ
แล้วมันถอด ฮะ
แล้วก็เพิ่มปูนแน่เนาะ อยากมีเฮลายอยู่ เพราะว่าคานตัวนี้มันบ่ได้รับน้ำหนักอย่างพ่อผลึกออกนะตัวนี้นะ
ธรรมดา
ว่ามันอยู่เทิงหมู่แล้ว เฮ้ยคักกะลีไปนี่ ฟ้ากระท่อมเรามุนนี่ปุ้ยพี่น้องเอ้ย นี่ ใส่แนวกันลมสิเล่นจังบ่ดังชัดหู รูดเลย
เทคานเข้าไป <laughs> สูง
เหลือนักเลย เหลือเลย เหลือนักเลย
ทะมาแล้ว
เอ๊ะแต่คันอ่ะ โอ้ยังอยู่
เหลือลายดอกให้ สะไปแถวเดินตะนุ่มนั่นแหละ ก็ได้ว่าคานตอนนั้นเขายังบ่เทเด้ แต่ว่าคือเขามีไม้แบบมันก็ตีกันเทคานตัวน้อยเนาะไว้เนาะ ไม้แบบเบิด ฮะ
โอ้ ของน้อย รอบนี้เหลือหรอก เหลือนักเลยหรอก เดี๋ยวพูดเด้ท่านแก้วไปป้าเขาเลยถึงเนาะ
ไอ้เจอช้างเมาเหล้าแล้ว
เฮ็ดชุดเพื่อนเจ้าแล้ววะจ้า
เอาเล็กเอาเล็กมาบ่
แน่กว่า
เล็กน้อยสั่นกินนี่เด้อ
เนี่ยเราแกนั่นน่ะวะจ้า
ฮะ
พี่เอ๋เนาะ แกไม่เฮ็ดโอ้โหเฮ็ด กองเนาะ
เฮ็ดกอง ชาวบ้านเพิ่นได้กอง
เราว่าคันน้อย
นี่เพิ่นตักแกส่วนขึ้นมาแล้วนี่
ว้าย อยู่ทางนอก
ฮะ หัววะ ไหน ขายหัววะ โอ้รู้ข้างนอกรู้
เรียบร้อย เจ็ด
จับดูเอาอย่าง
ลงอกเลย
โอ้ ลม
ลงอกเลย พอต้อง
เอาไม่เอานี่
ไม่ดันไว้บ่
เอาไม่ดันไว้
นี่ครับ มาแล้วตัวนี้
บ่แม่นตัวนั้นสิคุก่อนอีกบ่
เอาคนตีมา เอาคนตีบ้างก่อนนะ
คนตีบ่
นี่แห้งก็
ท่านี่กับเพิ่นบ่ได้มีแบบมันบ่นี่
เพียงอย่างนั้น
ถกลงเลยป่ะ ลงเกลือหน่อย ใช่ก็แน่ๆ
ทาง โอ้ลมดึกเลยมื้อนี้เนาะ
ลมแฮง เอาเกียงบ่
มีน้ำบ่
หืม
พอน้ำไปเด้อมันอยากคาน ก่อนคอแล้วเป็นยังไงตาปอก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 ก้อนเนี่ยก้อน ลงแล้วตา ก่อนคอแล้วมันไหลไป
ช่วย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  ทางไปทางมารู้อีกแฮงกันเนาะ
เออรัวเองแล้วมันไม่อยู่แล้ว
เดี๋ยวนะ นี่กาเรียบร้อยว่าจะอยู่ครับบ่ ว้าคืออยู่ได้ หาแนวมาดัดตีนไว้ บ่ แต่ชี้อะไรอ้าวอีกแล้ว เอ้ยบ้ามาก่อนเนี่ย ดูแล้ว
ลมแห้งขนาดนะมึง
มันก็
เออ คือแม่นแท้ๆกี่เหงือกอะ
โอ้เลยว่า
ผ่า เดี๋ยวมันสูงเป็นมือ ปาดที่เดียว
ตัดออกเบิดเลย ปูน ตัดไปเลย
เที่ยงมาบดเลยเครื่องมันชนไม่ยังต่ำอยู่
บ่ต่ำดอกนะขีด
นั่นได้ผมไม่ได้นั่นไม่ได้บ่
นี่กันนี่เด้อ มันจะปัดไปอยู่บ่ เกิน
มันต่ำใครมันสูงเนาะมันสูงเป็นยากเนาะเลยเนาะ
สูงกันครับ
มันต่ำยังวะเนาะ เดี๋ยวตาเอาลงหนีบ่
เราเล็กน้อยแบบยาว
เดี๋ยวเขาก็ยังแต่ง
เรียบร้อย
พอแล้วบ่
ยัง
ยัง
ยินคำว่าเรียบร้อยไม่ว่าจะว่าแล้วบ่นะเนาะ ยาก
อ่ะ นี่โอ้โหนี่ ใจช่วยรถอ่ะ
ประมาณ2 ฟุต2 ฟุต 3 ฟุตเต็มแล้ว
ใจนวดโอ้
โอ้ไหลลงดูรอดอยู่ เหี่ยแห้งแล้ว
ได้บ่
นี่ครับสาม
อื่นเพิ่นยังมา นี่อีกอยู่
สามเต็มหมดแล้วมันนะ
ยามมันลมๆสิเนาะแค่ยางขังกึบไว้โอ้ยคุณจะช่วย
นอนบ่บัดนี้
นอนไปทางนอนเว้นนะบัดนี้
นอนเว้นนะ พอแล้วบ่
ยังประมาณ2 คู่
นะ
ของลมก็แบบป๊าดมือเนี่ย พอบ่ สาเลยได้ฉันเนาะ
เออพอแล้ว
พอเลยสาเลย แดงไว้ได้เจียลงแล้วแต่แทนนี่ นี่แต่ว่าเจ้าว่าค่านี่นะ แม่นมันนั่น ถอกลงเพียงใดนั่นเอาไม้นั่น
เองได้
ซักไว้
เป็นน้ำนะ
ไปน้องแวบป่ะ
น้องแวบ
น้องแวบเนาะ เอาโอเคฉันพี่น้องเนาะเวลานาทีก็ยาวเลยได้นี่เนาะ เพราะว่า เบิ่งเพิ่นเฮ็ดก่อนพี่น้องเอ้ย ตาบรูปทูบทับไปเพิ่นก็ได้ไม่บ่พอ <laughs> ว่าอ่ะมาขอบใจบ่เวียดหลายๆล้างมือก่อน
ตัวนี้น่ะ
โอ้ โคตรโพพี่น้องเอ้ยเนาะควัน ลมแท้ลมว่า เนาะ เอาพี่น้องเอ้ย จังใดก็คือว่าแหละเนาะเฮ็ดจังใดจะกฎของธรรมชาติ เอาว่าสิไปห้ามให้เพิ่นบ่ให้ลมบ่ได้เด้ฮอดมือมันลมก็ลมฮอดมือมันร้อนก็ร้อนมือมันหนาวก็หนาวแล้วเนาะ <laughs> จังใดก็อย่าฟ้าเปิดฟ้าเบื่อเด้อพี่น้องเด้อเนาะครับมาเบิ่งมาชมเป็นกำลังแห่งใจให้ช่วยกดไลค์กดแชร์ให้เด้อพี่น้องเด้อเนาะจังใดก็ จะเฝ้ากดข้ามโฆษณาได้เนาะพี่น้องเนาะเบิ่งชมแน่พี่น้องเอ้ยเอาท้ายคลิปนี้ขอให้อยู่ดีมีแฮงร่ำรวยเงินทองหมดสุขุสุคนขอกล่าวคำว่าสบายดีพี่น้องเนาะบ๊ายบาย